สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พาน้องบีบีกลับบ้านนะคะ เสียค่ารักษาพยาบาลไปแล้วแปดร้อยสิบบาท ตอนนี้ก็กำลังจะพาน้องกลับ
ยาตัวเดิม
สมุทรสาครจ้า
ยาตัวเดิมเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังอยู่โรงพยาบาลมหิดลอยู่เนาะ โรงพยาบาลสัตว์เนาะ เสียงร้องงาวงาวงาวอยู่ ที่ห้องเฮ็ดหยังล่ะวะพ่อใหญ่ พ่อใหญ่บีบีจีห้องเฮ็ดหยังสิพากลับบ้านแล้วนี่ มาตั้งแต่สี่โมงเช้าเนาะ ห้าโมงเช้าเนาะ ตอนนี้บ่ายกี่โมง
บ่ายสองโมงกว่า
บ่ายสองโมงกว่าเนาะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วกำลังจะออก กำลังกำลังจะพาน้องบีบีกลับบ้านจ้า
เข็มขัด
อีกสองเดือนนะคะ เขานัดอีกทีหนึ่งอีกสองเดือนค่ะ เขานัดอีกทีก็สองเดือนนะคะ อืมอีกสองเดือนนู่นแหละ เดือนมกรานู่นแหละเนาะ วันที่สามสิบเอ็ดเนาะ วันที่สามสิบเอ็ดมกราเนาะ เขานัดอีกทีนี้ก็ ตอนนี้กำลังจะขับรถออก ออกจากโรงพยาบาลเนาะ โรงพยาบาลมหิดลเนาะ เป็นโรงโรงพยาบาลของอ่า ของรัฐบาลเนาะ มารอบนี้เสียตังค์แปดร้อยสิบบาท
เขายามาเยอะไง
เออ ให้ยามาเยอะ เลือดดี ไตดี ปอดดี ดีทุกอย่าง คุณหมอบอกว่าดีทุกอย่างเลย ออกจากโรงพยาบาลสัตว์แล้วตอนเนี้ยกำลังจะมุ่งหน้า กลับบ้านนะจ๊ะ ปีใหม่มาอีกทีจ้า สองเดือนเนาะ ปีใหม่ก็จะมาอีกทีเนาะ ร้องทำไมล่ะ จะพากลับบ้านแล้วร้องทำไม หนูร้องทำไมคะ เออ รู้แล้ว จะพากลับบ้าน ร้องอยู่นั่นแหละ ไปไปไปกลับบ้านกัน กลับบ้านกัน ร้องใหญ่เลยอยากกลับบ้าน อยู่ในกรงไง อยู่ในกรงนานๆคงจะอึดอัดเนาะ น้องแมว อยู่ในกรงนานๆคงจะอึดอัด กลับบ้านเราดีกว่า อีกสองเดือนมาอีกทีค่ะหมอนัด รอบนี้หมดไปแปดร้อยสิบบาทนะคะ ให้ยามาเยอะเลย มาตรวจเลือดนะ รอบนี้มาตรวจเลือด วัดไข้ ปอดดี เลือดดี ตับดี อะไรก็ดี ดีหมดเลย รอบนี้กำลังจะกลับบ้านค่ะ กำลังจะมุ่งหน้ากลับบ้านนะ ดูข้างทางนะคะ แม่ค้า ดูแม่ค้าข้างทางไปด้วยนะคะ ไปถึงบ้านก็ประมาณกี่โมงเนี่ย ตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่งได้มั้ง ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะถึงบ้านเนาะ
ว่า
ครึ่งชั่วโมงกว่าเนาะ โรงพยาบาลนี้ก็ เขาพาน้องหมาน้องแมวที่ป่วยมารักษาเยอะนะบางตัวก็เป็นมะเร็งเนาะเป็นหลายอย่างเนาะเป็นหลายโรคเนาะแต่ละตัวก็เป็นไม่เหมือนกันเนาะ เหมือนคนเลยอืมพอแก่มาก็โรคนู้นโรคนี้ถามหากันเนาะ
ไม่ใช่นี่หว่า
อืมหมาแมว
เลยเขานี่ เริ่มผิดซอย
ฮะ บีบีเงียบไปแล้ว เดี๋ยวเจ้านายโทรมานะบีบีเดี๋ยวเจ้านายเขาจะโทรมาหา เจ้านายบอกว่าเดี๋ยวโทรมานะ เดี๋ยวให้ติ๊บบอก <laughs> เดี๋ยวให้ติ๊บบอก
แต่น้ำมันห้าร้อยเนี่ยสองน้ำมันไม่มี เกลี้ยงถังเลย
อืม
สองเที่ยวยังไม่ได้เติมเลย
เดี๋ยวไปแวะเติมน้ำมันใช่ไหม ไปนี้ทำสุกี้กินดีกว่าเนาะซดน้ำร้อนๆเนาะ ซดน้ำร้อนๆนะจ้ากินสุกี้นะมีหมูอยู่แล้วเอาหมูออกจากตู้ฟิตไว้แล้ว แล้วก็มีกุ้งกุ้งก็อยู่ในตู้ฟิต ก็มีผักกาดขาวกับผักชีล้อมวุ้นเส้นแค่นั้นแหละพอแล้ว ไม่ต้องใส่อะไรเยอะหรอก รถติดนะรถติดมันมีไฟแดงมันมีไฟแดงนะรถติด พาน้องหมาพาน้องแมวมาโรงพยาบาลนะจ๊ะตอนนี้กำลังกลับบ้านจ้า กำลังกลับสมุทรสาครนะคะ อืมร้องใหญ่เลยน้องแมวน้องบีบีร้องใหญ่เลย น้องบีบีก็ร้องใหญ่เลยนะอยากกลับบ้านแล้วอยากกลับบ้านแล้วน้องบอก สงสัยจะอยู่ในตะกร้านานนะคงจะรำคาญเนาะ น้องบีบีอ่ะอยู่ในตะกร้านานคงจะรำคาญเนาะอยากกลับบ้านเนาะก็ถ่ายถ่ายทำถ่ายตึกถ่ายอะไรข้างทางรับชมไปด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ สวัสดีค่ะ โอ้ยร้องทำไมเนี่ยร้องทำไมร้องเงาเงาใหญ่เลยอยากจะกลับบ้านเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว เออเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วไม่ต้องกลัว อืม เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว พากลับบ้านแล้วไม่เอามาทิ้งหรอก สงสัยจะกลัวโดนทิ้งด้วยนะมองใหญ่เลย สงสัยกลัวจะเอามาทิ้งด้วยมั้งมองใหญ่เลยไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก โอ้ยดอกทองอุไรที่ไหนก็มีเนาะน่ะเหลืองอลามไปทั้งต้นเลยเนาะ เขานิยมปลูกกันนะดอกทองอุไรน่ะโอ้โหสวยๆที่ไหนก็มีเนาะ สวยงาม ทองอุไร ดอกทองอุไรโอ้ยเป็นไรจามเป็นไรจาม น้องแมวจาม <laughs> น้องแมวจาม อันนี้สะพานนี่เขาเรียกว่าสะพานอะไรนะ เขาเรียกว่าสะพานอะไรนะ ตอนนี้รถวิ่งเร็วได้แล้วนะรถไม่ติดละ รถวิ่งเร็วได้ เดี๋ยวไปไปทำสุกี้แล้วร้อนกินดีกว่าเนาะ
นี่ควรไหมแชมป์
ครัวแม่แช่มเหรออ๋อครัวแม่แช่มเขาจะอยู่สายห้านะร้านอาหารนะ ร้านอาหารครัวแม่แช่ม เราที่เรามากินมากินตรงนี้เหรอ
นี่ไร่ริมนาคนคนเยอะจังเลย
เหรอ
อืม
ที่เรามากินกบทอดวันนั้นใช่ไหมตรงนี้ไหมอ๋อคนละร้านเหรอ
นู่นไม่แชมป์ข้างหน้า อืม
อันนี้ก็ครัวแม่แช่มอันนู้นก็ครัวแม่แช่ม
นี่ไม่แชมป์นี่
อ๋อ
กี่ร้านไร่ริมนา
อืมอ๋อนี่ครัวแม่แช่มเนี่ย
ทำไมคนน้อยจังวะ
เออตรงที่เรามาเคยมากินใช่ร้านนี้ไหม
นี่แหละ
เออ
กบทอดอ่ะ
เออกบทอด กบทอดปลาทอดเนาะ เขาเขาแกงเขาแกงป่าอร่อยเนาะ ติดใจเลยแกงป่า แกงป่าร้านครัวแม่แช่มอร่อยอร่อยเนาะทำอร่อยเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ กลับบ้านแล้วจ้า บ๊ายบายนะจ้าบ๊ายบาย